หอยพี่น้อง เอาหน่อไม้อยู่นี่ก็หลายเด้อนี่หน่อของคนนี่ ของพญาจานี่ นี่พี่น้อง เดี๋ยวออม ออมหน่อยๆนี่ หอยลูกหอยลูก ยังไม่บักหอย เรื่องบักหอย เรื่องเสียงน้ำโกนไว้พี่น้อง น้ำน้ำท่วม น้ำท่วมมัน น้ำท่วมไม่หน่อไม้ น้ำลดลงหน่อไม้ก็เน่าพอดี เนาะ ไปทางคุณ ไปอีกฝั่งคุณก่อนพี่น้อง จะพาไปฝั่งนี้ เลิกบ่ล่ะ ลุยลุยลงนี่ซะล่ะ ไม่มีผู้ใดลอยน้ำเป็น เบิ่งหน่อไม้พี่น้องน้ำท่วมมัน น้ำแช่มันเน่าทิ้งเลย ไข่อย่างนี่ สีชมพู ไข่หอยอ่ะ ไข่หอยเชอรี่ อืม บักหอยหน่วยพอดีเลยพี่น้อง ไม่ใหญ่ไม่เล็ก หอยจุ๊บ อีกหน่อยน้ำลดหน้าแล้งอะ บ่เทินคนสิมางมเด้นี่ คนสิมางมไปขายให้ให้เฮาล่ะพี่น้อง เราต้องมาเก็บก่อน มาหาหน่อไม้ได้หอย มาหาไอ้พืชบกได้พืชน้ำสัตว์น้ำ ได้ทั้งหน่อไม้ได้ทั้งหอย อืม ประหยัดไปได้คาบหนึ่งนะอ่อมหอย ใส่ผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย ผักกระแยงพร้อม อ่านี่ อ่าผักกระแยง อ้อมน้อยแล้วพี่น้องอ้อมให้ผู้เฒ่ากิน ประมาณนี้พี่น้อง ผู้หาหน่อไม้นั่งเบิดอยู่เทิงฟ้ามาเด้อ กลับแล้ว